สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนักพัฒกับโนกะ ยูทูป วันนี้ ผมก็จะซ่อมสิ่งนี้นะครับ ปลั๊กไฟนะครับ ที่เราซื้อมาใช้ไปได้สักพักหนึ่งแล้วมันเสียบไม่ติดเลย มันเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราจะรื้อและจะซ่อมยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาสกรูไลนะครับ มาไข สกรูออกเลยนะครับ หลังจากที่เราไขสกรูออกมาแล้ว เราก็เห็นเลยนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุของสายปลั๊กที่มันใช้ไม่ได้นี่นะครับ เนื่องจากนี่นะครับ ที่รอยบัดกรีตรงนี้ไว้มันหลุด ออกจากกันนะครับ เนี่ย มันก็เลยใช้ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาซ่อมนะครับ เจ้าสิ่งนี้ให้มันติดและให้ใช้ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มีอะไรกันบ้าง ก็มีตัวบัดกรีนะครับ น้ำยา ประสาน นะ แล้วก็ตะกั่ว เดี๋ยวเราก็เอา น้ำยาไปป้ายตรงนี้เลยนะ ป้ายเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้าบัดกรีนะครับ ตัวนี้ มาบัดกรีให้มันติดกัน นี่ แค่นี้เองครับ ติดกันแล้วนะ ตอนนี้ติดกันเรียบร้อยแล้ว ดึงดูดึงไม่หลุดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ ลอง ประกอบเข้าก่อน แต่เรายังไม่ขันน็อตนะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กเลย เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เสียบปลั๊กแล้ว นี่ ไฟโชว์แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ติดแล้ว เดี๋ยวเราลองกดปิดนะครับ ดับ กดเปิด นะครับ เดี๋ยวเราก็มาประกอบน็อตนะครับ หลังจากที่เราประกอบแล้วเดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับไฟติด นี่ผมจะดับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ